แต่ว่ารุ่นแรกอะสมาร์ทหก สมาร์ทหก
อันนี้รุ่นอะไรนะ
อ๋อแต่นี่คนละ แต่รุ่นเนี้ยแบตอึดแล้วที่รับไว้อะนะคะ
จ้ะ
ของอะไร
เป็นฮอตสิบเป็นฟินิก
อ๋อ
ถ้าหกพันจะเป็นตัวนี้ค่ะ ราคาจะเท่ากัน
อีนี่แบตอีนี่แบตเหนือมาเหนือกว่าพันนึง
ไอ้ที่ซื้อเมื่อกี้ไงจ๊ะ อ่าที่ซื้อเมื่อกี้ซิมเน็ตเนี่ย
เนี่ยค่ะ หน่วยความจำในเครื่องเท่าไหร่แรมรอม
ซิมเน็ตอ่ะ
แรมสามรอมสาม
อันเนี้ยที่ซื้อใหม่เมื่อกี้
เอาไปใช้เล่นอะไรเยอะไหมคะ
เนี่ย
เก็บข้อมูลเยอะไหม
ไม่ไม่ ไม่อะ
ถ้าใช้แบตเยอะก็ต้องเปลี่ยน
แต่อยากให้แบต
แบตอึดใช่ไหมคะ อันนี้แบตห้าพัน ทำมา แกนี่ไม่ต้องแบบว่านี่ค่ะซัมซุงยังสู้หน้าเลย
ตัวตัวตัว
วันนี้ก็เป็น วันนี้ก็เป็นเอ่อซอง วันนี้ก็เป็นซองแต่ละรุ่น ราคาก็ไม่แพง จริงๆก็ ยี่ห้อเดียวกับพวกบนห้าง แต่บนห้างก็จะแพงหน่อยเนาะเพราะมีค่าใช้จ่ายเยอะ ของเราก็จะไม่แพงนะ
ได้ไหมเหรอ ได้แล้วเหรอ
มีอ c เซสซอรี่หลายอย่าง
อืมไอ้นี่
เผื่อได้รางวัลปีใหม่
ชื่ออะไรนะคะ
รัตนาวัน
อืม
รัตนาวันเหรอ
ค่ะ
นามสกุลอะไรคะ
รามคงเมือง
ลาน
ราม
ราม
รามคงเมือง
กำลังคือ
คงเมือง
นี่กำลัง
บ้านที่ไหนนะ
แจกคูปอง ก็มีแจกคูปองคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ คืนกำไรลูกค้า ปีใหม่ก็จะมีโทรศัพท์มีของรางวัล มีของรางวัลให้ คืนกำไรลูกค้า
แล้วค่ะ
<laughs> ถ้าได้รางวัลก็
เอาเดือนละเท่าไหร่ดีคะร้อยห้าสิบได้ถู
ถ้าจับได้ก็จะคือโทรโทรไปหาลูกค้านะครับให้มารับ
ได้โอทีแต่ถ้าสองร้อยได้สิบเมก
อืม
เพิ่มอีกห้าสิบบาท
เป็นการคืนกำไรร่วมสนุกกับลูกค้าเนาะ
ตัวพีไหมเนี่ยตัวพีนะ
ร้านมุกมือถือก็จะทำอย่างนี้ทุกปีนะครับทำทุกปีเลย ก็สนุกสนานแล้วก็ ของบางอย่างเราก็ไม่ไม่ได้คิด
ไอ้
แพงมากมายก็พออยู่ได้ เราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้ เนี่ย ไม่งั้นร้านเราไม่อยู่มาร่วมสิบ สิบกว่าปีละ อืม ก็พึ่งพาอาศัยกัน ส่วนมากก็ชาวบ้านลูกค้าก็ รู้จักหน้าค่าตากันนะครับ ก็บ้านนอกก็ดีอย่าง บ้านนอกมันก็ดีอย่างนึง มันก็ เหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ เพราะเราเห็นกันเลย อืม มัน มันก็จะไม่เหมือนในเมือง ในเมืองก็จะ ใครก็ไม่รู้เนาะ มันเยอะ เข้าไปตามห้างตามอะไรก็ไม่ค่อยนั่น ทำเสร็จๆก็ไปผ่านๆอะไรเงี้ย แต่ของเรานี่ต้องเจอกันประจำ ต้องคอยดูแลกันด้วยนะครับ อ่า อันไหนที่พอ ทำให้ไม่เสียตังค์เราก็ทำให้นะครับ ฟิล์ม
เคสอยู่ไหน
อืม
หมอไปแล้วมั้ง ลุงนานมาเสร็จแล้ว
ติดฟิล์ม
ลุงนานลุงนานเคสมาไหมจ๊ะ เคสจะมาไหมเนี่ยเคสได้มาไหม เคสบอกมันมีไหมอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
เท่าไหร่เบ็ดเสร็จอ่ะ
ลุงนัน
จ่ายตังค์ยัง
อันนี้ร้อยหนึ่งแล้วก็แล้วก็ไอเน็ตร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ เน็ต สองร้อยห้าสิบ
เป็นสองไออันนั้นซิมแข็ง
อืม มี
เป็นสองร้อยห้าสิบลุงหรือว่าจะเอาสามร้อยดีไหมเนี่ยลุงอ่ะ
มีทำเน็ตด้วยคือแบบว่าเติมเงินให้ลูกค้าพร้อมบริการ
อยู่เห็นยังไงก็อย่างนั้นเลยเนาะลุงเนี่ยหมายถึงว่าหล่อ
ทำให้ <laughs>
อุ้ยเงาเว็บเลยดูดิสวยจัง
เราเหมือนเดิม
ฮะ ความหล่อไม่ลดเลยนี่ปานีใครไม่
<laughs> ก็อย่างนี้นะครับ ร้านค้าข้างนอกเนาะ แถวแถวบ้านนอกก็จะ คุ้นเคยกันกับลูกค้า ก็เหมือน เหมือนเป็นญาติเป็นอะไรกันครับ
ลุง ตังตัง
เหมือนเป็นญาติเป็นอะไร
เอาตังทอนป่ะเนี่ยหรือจะให้ทิปเอาเหรอ
มีหลอกล่อลูกค้าด้วย <laughs> เนี่ยครับ
ค่าอะไร กินไปแล้วแน่ลุงลุง
เป็นการ เป็นการสร้าง เป็นการสร้างสัมพันธ์สร้างสัมพันธ์กับลูกค้า
เดี๋ยวนะลุงนะ พี่หนูตังนี้เหรอ
อืม คุณมุกเขาก็จะ
ห้า
เสียงดังฟังชัด อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง เป็นเครื่องตัดฟิล์มนะครับ เครื่องตัดฟิล์ม
ตัวเมื่อกี้กี่บาทอะหนู
ได้ทุกรุ่นเลยเดี๋ยวนี้
ตัวนี้กี่บาท
โคตรไฮเทคเลยเดี๋ยวนี้
สามสองเก้าสิบ
ไฮเทคมาก
เท่ากันแต่ว่า
นะครับ
หน่วยความจำในเครื่องเท่ากันไหม
ลงทุนซื้อมาก็ ราคา ราคาหลักหมื่นนะครับ อืม เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง ต่อไปก็ไม่ต้องแบบว่าเป็น ฟิล์ม ฟิล์มที่ว่าเป็นลักษณะนี้นะ
หกจุดห้าหรือหกจุดหก
เป็นลักษณะนี้
โอ้โหหกจุดแปดอันนี้กว้างกว่านี้
ของคนนี้จะเป็นฟิล์มเป็นเป็นอะไรแบบว่า
หน้าจอใหญ่
แต่นี่เป็นฟิล์มกระจกนะครับ ฟิล์มกระจก
ตัวหนังสือให้มันใหญ่
อ่าได้ได้
เดี๋ยวลองลองทดลองโทรศัพท์ดู
นี่เป็น
มีอะไรติดต่อได้นะ
คนนี้ก็แบตเตอรี่
ถ้ารถมันไม่พอทำก็มาบอก
ของลีดเดอร์นี่ก็ค้าขายกันมานานนะครับ ร่วมสิบกว่าปีแล้ว
ยัง
ก็
หมายถึงว่า
เจ้าของ เจ้าของก็ชัวร์นะครับ ชัวร์กับเรา คือถ้าเคลมก็เคลมเลยนะครับ ไม่มาจุกจิกจู้จี้นะครับ ส่วน ส่วนเราก็
ถ้ารถไม่
ให้บริการเขา แบบว่า เรื่องเงินเรื่องอะไรเนาะก็ไม่เคยติดขัดกันนะครับก็ เจ้าของก็ชัวร์ ก็โอเค คบกันมา ร่วมสิบปี นี่กำลังส่งส่งข้อมูลผ่านบลูทูธนะครับกำลังจะติด
ไปหาดู
ฟิล์มไฮโดรเจล กำลังจะสั่งให้มันตัด
สั่งไวนิลกินไป
สุดยอด
ได้ได้
อื้อหือ
อ่าได้ได้
จ้าน้อยมอง
จริงๆไม่ต้องเปลี่ยนหรอกใช้นี้เลย
ไม่เป็นไรลูกนั่งลงนั่งลงไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
นั่งเลยนั่งเลยลูกไม่เป็นไร โอ้โหสุดยอด ออกมาแล้ว อ๋อมันตัดครึ่งให้เราแล้วเนาะ
ตัดตามสูง
อือหือ
สั่งข้าว
ดูที่ไหน
smart มาก
ไม่เห็นมอง แล้วของเราก็จะไปเลือกตั้ง
เรียบร้อย อืม อืม เครื่องมืออะไรใจอ่อนดีเลย อืม
ฮะ
อันนี้ฟิล์มกระจกเหรอ
อันนี้ฟิล์ม hydrogel จ้ะอันนี้ฟิล์ม hydrogel
อ๋อนี่คือ อ๋อ ตอนแรกมันก็เป็นแผ่นธรรมดาใช่ไหมเราเข้าไปแล้วเครื่องมันตัดเอง
จ้าใช่จ้ะเครื่องมันจะตัดเอง
แล้วมันรู้รุ่นได้ไงอ่ะ
เป็นโปรแกรมมัน
โอ
เราต้องใส่โปร้แกรม
อ๋อเราเราใส่ข้อมูลเข้าไป
ใช่ ใช่
ผ่านทางอะไรอ่ะ
ผ่านทางโทรศัพท์
อ๋อ
เชื่อมต่อกัน
เชื่อมต่อบลูทูธเหรอ
จ้าเชื่อมต่อบลูทูธ
เชื่อมต่อบลูทูธมันก็จะ รู้ว่ารุ่นนี้รุ่นนี้เสร็จแล้วมันก็จะทำการตัดตามรุ่นให้เลย
ใช่ ใช่ใช่
โอ้เทคโนโลยีใหม่ สุดยอด อืม ไฮโดรเจล
เดี๋ยวมุกให้ไปขวด เอาสีไหน
มันมันนุ่มๆเนาะพิมเนาะ
เอาเอาก่อนปีใหม่
จ้ามันจะยืดหยุ่น
โอ
อันเนี้ยนะ
้
เอาสีเขียว
มันมันติดง่ายหรือว่ายากกว่าไอ้
มันก็
ฟิล์มเมื่อก่อน
มันก็จะ ยากกว่านิดนึงแต่ว่าแต่ว่าต้อง
เหรอ
เดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวปีใหม่จับฉลากอีก
ใจเย็นๆกับมัน
อืม
แล้วนี่เอาไปให้ใส่น้ำไม่กินค่ะ
ยังไงมันต้องวางให้เนียบอะเนาะอือหือ
เท่าไหร่อะทั้งหมดอะ
พี่ทำไม่ได้แล้ว
เท่าไหร่มุกเขาที่เล่นไปไหนอะ
ตา แต่ตาไม่ดี อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โห เจ๋ง แล้วใครดูตัวเล็ก
อยู่กับยายจ้ะ
ย่าแล้วสันทัดไปไหน
ยายสันทัดขายลอตเตอรี่
อืมอ๋อเออ
เดี๋ยวโชคดี เดี๋ยวมุกจะจับฉลาก
จะได้อีกเครื่อง
เออเดี๋ยวได้เครื่องเนาะ
อืมอืม อืม อืม ทำไมกาแฟ บลูทูธเลยโอ้โห ใส่แว็บเลยเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายรูปเก่งแย่แล้ว
ฮะ หนาวง่วง ง่วงเนี่ยฮะ ทำไงมันก็ไม่ลงเนาะ ด้วยอายุเราแบบว่ามันไม่นี่ด้วยไง คนเราพออายุเยอะมันก็
อันนี้ก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับแต่เรียบร้อยแล้ว
กระโดดเชือกเธอกระโดด
โอ้เนี่ยเหรอที่ว่าเครื่อง
จ้าเครื่องตัดฟิล์ม
เครื่องตัดฟิล์มเขาเรียกอะไรนะ
ตัดฟิล์มไฮโดรเจล
ไฮโดรเจลเหรอ
เครื่องตัดฟิล์มไฮโดรเจล
อื ม
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอขอบคุณมากนะคะ
ซื้อมาเท่าไหร่นะหมื่น หลักหมื่นเนาะ
ขอไอ้ใบชิงโชคสักใบสิ
อืม ทุกรุ่นได้ทุกรุ่นเลยเดี๋ยวนี้ สบายครับ อันนี้น้องกำลัง
ชื่ออะไรคะหนู
หมายถึงฟิล์มเรามีเป็นแผ่นใช่ไหมแล้วเรายังไง
อันนี้อันนี้จ้ะอันนี้คืออันนี้แต่ยังไม่ได้ติด
อ๋อ
นี่อันนี้คืออันนี้
เหรอ
จ้ะแต่ยังไม่ได้ติดอันนี้กระจก
อืม
มีให้เลือกสองแบบ
อืม
กระจกกับไฮโดรเจล
อืม
ไม่มีโน้ตสิบเอาแล้วทำไมอันนี้ไม่เหมือนกัน
ครับผม
ดูก่อนว่า เนี่ย
ใช้สายตานะครับพวกนี้ ใช้สายตาถ้าอายุมากก็จะ มันก็จะเอียงนะครับไม่ค่อยดี อืม
ใช่ไหมจ๊ะ มันมีอยู่ก็มาด้วยกันเนาะ
จ่ายค่าน้ำ
จ่ายค่าน้ำเหรอ น้ำกี่บาทเนี่ยพี่เลย
มันจะเอียงไปหน่อยนะครับน้องเขาลอก ลอกมาแล้วก็
สไปซ์อ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับไปใส่ใหม่
สิบสองพี่สิบสอง
สิบสองบาทนี่แค่สองบาท
เป็นสองบาทเหรอ
แล้วเราก็จะก็จะละเอียดนะครับละเอียดงานออกมาก็เนียบเลยนะครับ นี่ งานออกมาตรงนี้ถ้าเกิดมี ช้ำนิดหน่อยแล้วก็มันจะเป็นฟองอากาศนะครับเพราะลูกค้าไปใช้ก็อยู่ได้ไม่นาน อยู่ได้ไม่นาน ก็ต้องลอกกลับมาแล้วก็ทำทำใหม่อันนี้โอเคแล้วเรียบร้อย
อ๋อ
<laughs>